สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ วรรณะบัวคลี่นะครับ ประปาน้ำดี วันนี้ก็มา ติดตามงานนะครับที่ ท่าสาบยะลา ก็มาดูความคืบหน้ากันนะครับว่า จะคืบหน้าแค่ไหนนะครับ บรรยากาศ ดีมากนะครับตอนนี้ บึงกำปั่น ตอนนี้เรียกบึงกำปั่นนะครับเขากำปั่น ตรงหน้าตอนนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ท่อ ท่อทางดูดนะครับท่อทางดูด ใช้เสารับท่อเดิมนะครับตอนนี้ วางท่อมาแล้วนะครับ ปรับปรุง พื้นที่ อันนี้ทำรางน้ำ ขอรางน้ำไหมใช่ไหมครับ โอเค
แต่ว่ามันมันก็แก่ต้นแต่ว่างานมัน
ครับไม่ปลือต้องแลต้องแลซ่อมครับ อันนี้ประตูเราเรียบร้อยนะพี่รอง ประตูหน้าต่างเรียบร้อย อืม ถังน้ำใส เคลียร์ผิว ลงกลองสิบคิว ต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ติดตั้งประตูหน้าต่างเสร็จเรียบร้อย สายกรอง มาแล้วนะครับ ประตูน้ำบนดิน สี่ทางนะครับ เคลียร์พื้นที่ประตูน้ำ ด้านหลัง ท่อ ถังสูง ปรับลงเรียบร้อยนะครับ อันนี้บันไดชั้นหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับวรรณะบัวคลี่ประปาน้ำดี วันนี้พามาชมการ จัดเรียงท่อที่ถูกต้องนะครับ ก็จะต้องจัด ประมาณนี้นะครับ ซ้อนทับกันแล้วก็ สลับ สลับกันนะครับ ผลดีตรงนี้ก็คือ ท่อมันจะ ตรวจสอบง่ายนะครับ แล้วก็ ท่อไม่ ไม่งอไม่เด้ง ไม่แอน อันนี้มันมาเป็นมัดนะครับเป็นมัดก็เลยต้องจัดเป็นมัด แต่ถ้าแยกมาเป็นเส้นเนี่ย เรียงเรียงแต่ละเส้นนะครับจะดีกว่า โอเคครับอันนี้ส่วนท่อจ่ายน้ำนะครับ
ใช่ไหมเข้ามานี่เดี๋ยวให้มันไปเปลี่ยนให้เลย นี่ตลับเม็ดเพลงตรงไหนวะ สีเหลืองเหรอ อ๋อได้ไหม
พามาชม มุมนกมองนะครับ ประปาผิวดิน บึงกำปั่นท่าสาบยะลา เคลียร์ความสะอาด กรองเรียบร้อยครับ ไม่ตอนนั้นที่เราจะเดินไปป่ายางกันทำไมถึงเดินไปป่ายางอ่ะอ๋อตรงนี้ไม่มีถนน
อ่า
ใช่ไหมแต่ก่อนมันไม่มีถนนมันก็เลยกำหนดแนวลำบากเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ อ่าลำบากเอาง่ายๆไปว่าไป
เออเออเออโอเคโอเค ก็เดี๋ยวผมเดินจากนั้นมานี่ปุ๊บ
อ่า
ออกไปทางนี้ไปเจอสะพาน เจอสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปจนจนถึงสามแยกตรงนู้นสุดหมู่บ้านอ่ะ
ใช่ใช่
ไปไปถึงสะพานทางนู้นอีกอีกตัวหนึ่งอ่ะมันเป็นหมู่หมู่หมู่หกอยู่ไหม
ในสะพานตัวไหน
เนี่ยเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายขับไปผ่านหมู่บ้านนั้น
เลี้ยวซ้ายไปมาถึงนี้แล้วถึงนี้แล้วหมู่
มันจะมีสะพานอยู่ตัวนึงเออ
ถึงนี้ละถึงนี้ถึงนี้อ่ะไม่ถึง
ครับเนี่ยเลี้ยวอ่าสะพานนี่ตัวสะพานที่หนึ่งนะ
อ่า
ไปถึงสะพานที่หนึ่งเราเลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็มาถึงนี้
เลี้ยวซ้ายขับไปเรื่อยๆผ่านหมู่บ้าน
ถึงนี้แหละถึงป่ายะป่าทางนี้
อ่าอ่าขับไปหมู่บ้านปุ๊บไปเจอสะพานอีกตัวหนึ่ง
ไม่สะพานนู้นเลยสะพานนู้น
อ่าอ่าตรงนู้นน่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงสะพานถึงถึงปากทางนี้
ที่ที่บนสะพานปุ๊บมันมีถนนกำลังทำลาดยางอยู่
อ่าอ่าไม่ไม่ถึงไม่ถึงอ่ะถึงปากทางนี้
ปากทางที่มานี่ใช่ไหม
อ่าอ่าที่
ปากทางที่มานี่นะอ่าโอเคโอเค
อ่าใช่ใช่ ปากทางนี้
แล้วไอ้นู่นไอ้นู่นเลี้ยวขวาพอถึงสะพานนี้เลี้ยวขวาไปจนถึงถนนใหญ่ไหม
อ่าถนนใหญ่ไม่ถ้าดูงบถ้าถนนใหญ่นู้นเข้าหมู่หนึ่งเลยแต่ว่าถ้าแบบมันออกไปนู้นไม่ไม่ทราบเหมือนกันอ่าก็ต่อไปเลยนะ
ไม่เป็น อ๋อ แล้วถ้าเลี้ยวขวาไปหมู่สองถึงไหน
เลี้ยวขวาหมู่สองไม่มันไม่ใช่
คือคือคือผมพยายามเน้นในหมู่สองให้จบก่อน
หมู่หมู่สองไม่ใช่หมู่สองไปโยเลยตอนนี้หมู่หนึ่งกับหมู่หกเชื่อมต่อนี่ระหว่างเชื่อมต่อหมู่
ไอ้นี่คือหมู่สองใช่ไหม
หมู่หมู่หก
ไอ้นี่หมู่หกหมู่หก
หมู่หก
อ๋อนี่หมู่หก
อ่า
หมู่หกพอเลี้ยวขวาไปเป็นหมู่หกไหม
อ่าเลี้ยวขวาถึงหมู่หกถึงสะพาน
ไม่อ่าเลี้ยวขวาไปถึงถนนใหญ่เป็นหมู่หกไหม
ไม่ไม่ไอ้ช่วงหนึ่งของหมู่หนึ่ง
อ๋อ
ของถึงสะพานนั้นแหละถึงสะพานของ
โอเคโอเค